เนี่ย สองสามท่อนเนี่ย ดูเป็นร่างบ้างนะ พังหมดแล้วต้นไม้
ผังเบิดแล้ว
เป็นที่พักเก่าของสองผัวเมียให้โฟกัสกับเรื่องการใช้ชีวิต มากกว่านะนี่ต้นไม้หมูปิ้งอะ อืม ต้นไม้
ใครมา เชื่อมือรถ
เรื่องวิบากไง
อ๋อ
ฮะ ใครเฮ้ย
ผู้หญิงใครไม่รู้
นั่นเหรอทุกคนเจอไหม ผู้หญิงเหรอต้นไม้ใช่ผู้หญิงไหม
คือจุดนี้ก็ผู้หญิงอยู่แล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ระวังต้นไม้ระวัง
เท่ากันนี่แหละครับ
เท่ากันเลยทุกคนพื้นต้นไม้
เป็นเพื่อนใน ในหมู่บ้านของต้นไม้เอง
เพื่อน เพื่อนในหมู่บ้านเหรอ
นี่มาใช่ครับ
อ๋อมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ผมก็เดินทางมากับน้องต้นไม้นะครับผม ต้นไม้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
เสียงเหมือนพวกรถวิบากนะกำลังขับรถขึ้นเขากันแต่ว่าน่าจะอยู่ห่างกับเราพอสมควรแหละ
ใช่ครับ
เสียงมันก้องเข้ามาวันนี้ผมกับต้นไม้จะไปน้ำตกที่เราเคยไปเจอ อะคนเมืองบาดาลด้วยแล้วก็เคยเจอคนลับแลเข้ามาเล่นน้ำแถวนั้นนะต้นไม้นะ
ใช่ครับ
ก็ต้นไม้บอกว่า อยากจะขอเดินเข้าป่าบ้างเพราะว่าน้องไปเรียนเนี่ยไม่ได้พักเลยนะ น้องไปเรียนคือน้องไม่ได้ผ่อนคลายเท่าไหร่เพราะว่ามันโฟกัสกับเรื่องเรียนซะมากกว่า ผมเลยตั้งใจพาน้องต้นไม้ มาผมวันนี้ละเป็นโอกาสที่ดีต้นไม้นะ
ใช่ครับ
ดูแต่งตัวเรียบร้อยมากทุกคนเสื้อแขนยาวแขนยาวเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคนถ้าถ้าดูคลิปพี่แฝดจะเห็นต้นไม้ไม่ใช่อย่างนี้เลย เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นไม่ก็เจเจ เมื่อก่อนนะที่เคยเจอมาตอนนี้คือน้องเริ่มโตนี่อายุเท่าไหร่นะสิบสิบเจ็ดสิบแปดยัง
ยี่สิบแล้วครับ
ไม่ใช่ดิต้นไม้มันอยู่พี่ตอนอายุเท่าไหร่ สิบหกน่าจะประมาณสิบเจ็ดย่างสิบแปดนะประมาณนั้นทุกคน
สิบเจ็ดนั่นแหละครับ
สิบเจ็ดเออสิบเจ็ดย่างสิบแปดแล้วเพราะว่าน้องอยู่กับผมมาเป็นปีนะต้นไม้นะ อยู่กับผมมาเป็นปีละซึ่ง เอาดีก็ถือว่าน้องโตขึ้นเยอะดูดิจากที่ตัวเล็กๆน้อยๆตอนนี้คือตัวสูงเกือบเท่าผมนะความส่วนสูงเท่าไหร่น้องต้นไม้
ร้อย หกสิบเท่าไรไม่รู้ครับ
หกสิบแปดได้มั้งหกสิบเจ็ดหกสิบแปดอะ ประมาณนี้ทุกคนนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีซึ่งพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนก็คงคิดถึงน้องต้นไม้กันบ้างแล้วทุกคนเพราะว่า น้องไปเรียนไม่ได้ถ่ายคลิปกับผมเลย แทบไม่มีโอกาสได้เข้าป่านี้กับผมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราสองคนได้เข้าป่าด้วยกันนะทุกคนนะก็
ใช่ครับ
หวังว่าพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนนะจะชอบคลิปนี้แล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม เพจ Facebook YouTube เพจเพจ Facebook YouTube พี่แฝดด้วยนะครับผม Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่นะคนผมแปะโปรไฟล์ข้างหน้าไว้ให้แล้วก็ YouTube พี่แฝด วี สอง ด้วยนะครับผมพี่แฝดพาไปเรื่อยด้วย
ใช่ครับ
ฝากกำลังเป็นกำลังใจให้ที โอ้ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเราเดินมาตั้งแต่ เจ็ดโมง
ใช่
กว่าถึงนี่ประมาณเก้าโมงละ
เจอต้นไม้แล้ว
ยังไม่ถึงจุดหมายเลย ต้นไม้พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ไม่เดินป่านานเหนื่อยไหม
ชิวๆครับ
ชิวๆยังชิวเหมือนเดิมนะเพราะน้องอยากเดินป่ามากๆโอเค เดินทางกันต่อดีกว่าเดี๋ยวผมมาถ่ายระหว่างทางบางจุดแล้วกันให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นก็ฝากทุกคน อย่าลืมให้กำลังใจเรานะครับผมดูคลิปอย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนนะเพื่อ support เราให้ผมน้องต้นไม้มีรายได้การทำคลิปนะครับผม ไป let's go นี่ทุกคนนี่ก็เป็นเส้นทางที่เมื่อก่อน เคยมีรถวิ่งสัญจรแล้วก็ มีโครงการอะไรวะ สัมปทานเรื่องไม้ทุกคนนะ จะเป็นเส้นทางที่ใช้ในการขนไม้ต่างๆตอนนี้ไม่มีแล้วคือเป็นเส้นทางเก่าที่ เหลือเพียงแค่พวกนายพรานหรือว่าคนเดินป่าใช้ในการสัญจรแค่นั้นเองนะทุกคนนะ
ตอนนี้ก็ถึง ขั้วโลกเหนือแล้ว
โคโลกเหนือ
ใช่ครับอากาศหนาวหน่อย
ไอ้พูดใหม่ดิต้นไม้งง
นะครับ
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
ถึง อันนี้นะครับน้ำตกครับ
อะไรของมันวะ เมื่อกี้โคโลกเหนือเนี่ยมันน้ำตก น้องก็ เอาตรงอ่ะต้นไม้ไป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 เรียนเจอเพื่อนเยอะป่ะ
เจอครับเจอ
ตอนนี้เพื่อนกี่คนละ
ตอนนี้มีเพื่อน ทั้งโรงเรียนเลยครับ
อ๋อคนดังอะดิ
นะครับ
ที่ลงคลิปไปเพื่อนเพื่อนก็แอบก็ดูในคลิปไปมั้งแหละวะใช่ป่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยรู้จักครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ต้นไม้โอสคูล โอ้ ต้นไม้เนี่ยก็บอกนะค่อยนั่งพักกันถ้าไม่เหนื่อยก็จะไปเรื่อยๆเลย
ไปเลย
ก็เอา ความน่ารักรอยยิ้มน้องต้นไม้มาฝาก พี เอฟ ซี กันนะครับผม หลายคนที่คิดถึงน้องต้นไม้อยู่ก็คลิปนี้มาให้คำตอบครับผมมา มาเจอมาคุยกัน ผมเดินไปผมก็ระแวงไปเหมือนกันนะ ระวังพวกกลุ่มของคนชั่วที่มันจะเล่นงานพวกเราเฮ้ยต้นไม้นี่อะไรวะ ไม้ไผ่อะไรใครตัดอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ร่องรอยเหมือนกันตัดไม้ไผ่เนี่ย ใช่ไหมร่องรอยการตัดใช่ไหม เนี่ย สองสามท่อนเนี่ย ใครมาตัดทำอะไรวะ เอาไปต้นไม้หนักทิ้งไว้นี่แหละ ผมไม่เอาไปใช้เขาตัดทิ้งไว้เฉยเลย ไป พวกเราไปกันต่อเลยทุกคน ไม่ไปตามพี่มา
ตอนนี้เรากำลังเดินไป สหรัฐอเมริกาครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้ว อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
พูดไปเรื่อยนะต้นไม้นะ ต้นไม้พูดไปเรื่อยนะครับผม ทุกคนครับ ตรงนี้ผมจำได้จะมีบ้านล้างหนึ่งหลังต้นไม้ ไม่รู้ตอนนี้ล้มล้มไปหรือยังนะเพราะว่า
อยู่ข้างในไหมครับ
นานมากแล้วเข้าไปดูไปเลย
ไปดิครับ
ไม่ทางนี้มา มีบ้านล้างหนึ่งหลังที่ อยู่นานมากๆแล้ว เฮ้ยต้นไม้พี่ว่า มีคนเข้ามาที่นี่นะ รอยใหม่ๆใช่ปะ รอยฟันกิ่งไม้ใหม่ๆนะ
หรือว่าจะมีคนมาอยู่ในที่ร้างแห่งนี้ ก็เป็นไปได้นะครับ
เฮ้ย ก็อาจจะเป็นจริงนะเว้ยต้นไม้ มันดูแปลกๆว่ะ
ต้นไม้ก็ ไม่ค่อยมีวิชาอาคมครับ
ทำไมลืมคาถาหมดแล้วต้นไม้
เอ่อ มีแค่วิชาเรียนครับเรียนหนังสือ
โอ้โหต้นไม้บอกว่าเริ่มจะลืมวิชาอาคมเพราะโฟกัสกับเรื่องเรียนมากกว่านะมันก็ไม่แปลกทุกคนเพราะว่าน้องเองก็ต้อง โฟกัสเรื่องเรียนไว้ก่อนเรื่องวิชาอาคมอ่ะ
เพราะเราอยู่ในโลกมนุษย์นะครับ เราต้องใช้ชีวิต แบบมนุษย์เรามีการศึกษา
ใช่ นี่ต้นไม้ใช่ป่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
ทุกคน
ที่พักร้างใช่ไหมทุกคน
พังหมดแล้ว
ตอนนี้พังยับเยินนะทุกคนนะไม่มีชิ้นดีเลย มีเสื่อเก่าๆอยู่ที่ยังเห็นรูปเป็นร่างบ้างนะ
พังหมดแล้ว
พังหมดแล้วต้นไม้
พังเบิดแล้ว
เป็นที่พักเก่าของสองผัวเมีย ซึ่งเคยอาศัยพื้นที่แห่งนี้นะ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วทุกคนนะพังยับเยินแล้ว อืม มาต้นไม้ไปกันต่อ เริ่มได้ยินเสียงน้ำชัดแล้วเราเริ่มเข้าเข้าใกล้ ตัวน้ำตก มากขึ้น อ่ะ มาตามพี่มาต้นไม้ เหนื่อยไหมต้นไม้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
พี่เอาเปลนะใช่ผูกเปลนอนก็บอกนะ
ครับ
เราวันนี้เราตั้งใจมาเที่ยวป่าแล้วก็พาต้นไม้มา เขาเรียกว่ามาไง
มาธรรมชาติมาดูดูธรรมชาติ
แบบมาดูที่เก่าที่เคยมากันอะ ไหวไหมต้นไม้
ความทรงจำ
ฮะ โอเค เราเดินมาถึงหน้าผาเราไปนั่งพักตรงหน้าผาก่อนต้นไม้ไป แล้วก็เราจะ นั่งคุยกันมีของกินมาด้วยขนมมากินกันนะต้นไม้เนาะ
ครับหน้าผาหน้าผาของ ประเทศไทยครับ
เสียงน้ำชัดมากทุกคนตอนนี้ ว้าว
ตก
เดี๋ยวไปนั่งพักตรงหน้าผากันทุกคนเป็นหน้าผาโล่งๆแล้วก็นั่งกินขนมกินน้ำกันทุกคนนะเรามีเตรียม ของกินมาให้น้องด้วย ว้าวทุกคน ถึงแล้วทุกคนเจอไหมหน้าผาโล่งนั้นเจอไหม สวยมาก โอเคต้นไม้ไปนั่งพักกันก่อน
ถึงแล้วครับ
จำได้ทั้งที่นี่เราเคยมากันใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยมีคนมาก่อไฟนี่ต้นไม้
อืม
นี่ต้องมีคนก่อไฟทุกคน นั่งนี่ก็ได้เลยพี่ตั้งกล้องไว้ก่อน ข้างล่างเป็นน้ำตกนะผาสูงอย่าไปตรงนั้นอันตรายต้นไม้ไม่ต้องไปนะ
ครับ
อันตรายนั่งนี่แหละเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้ ไปทุกคนเรามานั่งคุยกันนะ เรามาถึงจุดหมายคือหน้าผานี้ก่อนแต่ยังไม่ถึงที่เราไปนะ อีกไม่ไกลทุกคน หิวไหม
ยังครับ
ถามจริง
ยัง
ง่วงเหรอ
ยัง
ตอนคืนนะให้นอน หาดูแต่ สาวๆสวยๆส
การบ้านเยอะเกินไปิ เรียนเยอะเกิน
เรียนเยอะเหรอไม่ได้เจอกันต้นไม้ทำการบ้านดิ
ทำการบ้านตลอดครับ
เหรอ อาร์ วี นะ
ใช่ครับ
แต่อีกหน่อยพี่ก็จะยึดโทรศัพท์นะ
กลับมาครับ
เพราะว่าต้นไม้เล่นเกมบางทีเล่นเกมนานไปเงี้ยพี่ต้อง ให้เป็นเวลาเวลาเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงสองสามชั่วโมงเงี้ยมันก็นานเกินไปแล้วพี่จะ ยึดโทรศัพท์ต้นไม้นะแล้วก็ให้ต้นไม้โฟกัสกับเรื่องการใช้ชีวิต มากกว่านะนี่ต้นไม้หมูปิ้งอ่ะ อืม ต้นไม้
ใครมาครับ ชื่อมือรถ
เรื่องวิบากไง
อ๋อ
วิบากขับขึ้นเขากัน อืมหมูปิ้งทุกคน
หมูปิ้งนะครับก็คือปิ้ง
อืม มัน กินไหม
กิน
อร่อยนะ อืมมันม่วงมันเทศ อร่อยมาก เดี๋ยวไปกันต่อคนนั่งพักนี้แป๊บนึงนะ อืมแต่วิบากนี่นะ
อือหือ รสชาติมันมันเลยครับ
อืม พี่ก็ว่าแหละ
รสชาติออกจืดๆหน่อยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ต้องโรยน้ำตาลลงไป รสชาติความกรุบกริบ ถ้าอยากกินชีวิตชีวิตปิ๊บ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 
อืม อร่อย
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
นี่ก็กินขนม มันม่วง
ก็ดีมาก น้องก็ดูหิวทุกคนนะ เป็นไงทุกคน วิวสวยมากพี่ต้นไม้ก็กินมันม่วงอย่างเพลินเลยนะทุกคนนะแล้วตอนนี้เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เรายังไปไม่ถึงจุดหมายเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าผาที่นั่งพักกันอยู่ ไม่รีบนะ
ครับ
เรื่อยๆนะ
ไม่โชว์กล้อง
เออ เราไว้เดี๋ยวหายเหนื่อยเราค่อยไปต่อซึ่งตอนนี้ผมเองก็ พาต้นไม้นั่งชิลๆติดหน้าผาติดน้ำตกตรงข้างหน้าของโน้น แต่นะโคตรชิลมากทุกคน ฮะ ใครเฮ้ย
ผู้หญิงใครไม่รู้
นั่นเหรอทุกคนเจอไหม ผู้หญิงเหรอต้นไม้ใช่ผู้หญิงไหม
จุดจุดนี้ก็ผู้หญิงอยู่แล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ระวังต้นไม้ระวัง ไม้ระวัง
เขาจะไปไหน
เฮ้ยเขาเหมือนเขาไปแอบมองเรานะเหมือนเขาไม่มีพิษภัยเหมือนเขาไม่แอบมองเรามากกว่าต้นไม้
ได้ครับ
ไปดูดิไปดูดิ ต้นไม้มันกลัวต้นไม้มีอาคมมีไว้ใจ ไม่ใช่หมิงแน่สมิงคงไม่มีท่าที
สวัสดีครับ
มาแอบย่องมองเราอย่างนี้ทุกคน
สวัสดีครับ
ต้นไม้ระวังต้นไม้ระวังนะเดี๋ยวพี่คอยช่วยอย่างนี้ ถามเขาดีว่าเป็นใคร เป็นผู้หญิงนี่หว่า
ฟังภาษาไทยออกป่ะ
ฮะ
เอาภาษาไทยออกไหมครับ
ต้นไม้ใครอ่ะมันรู้จักต้นไม้หรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณภาษาที่ยังไง
พูดภาษากะเหรี่ยงเหรอต้นไม้ก็พูดกะเหรี่ยงกลับดิ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เพื่อนต้นไม้เองครับ
ฮะเพื่อนต้นไม้เหรอ
ใช่
เอาดี ต้นไม้ดีใช่เหรอ
ผู้อ้ว น้องผู้อ้ว
เพื่อนต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มามามาคุยกันต้นไม้
ไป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 
น้องน้องมาน้องอายุเท่าไหร่อายุเท่ากันเลยเหรอ
อายุเท่ากันนี่แหละครับ
เท่ากันเลยทุกคนเพื่อนต้นไม้
เป็นเพื่อนใน ในหมู่บ้านของต้นไม้เองต้นไม้นี่มาใช่ครับ
เพื่อน เพื่อนในหมู่บ้านเหรอ อ๋อมามาทุกคนมามา
แล้วมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยไม่เรียกทุงโย
ใช่ปะเลย
เออสิบแล
อ๋อทุกคน เป็นน้องดอกไม้นั่งคุยกันนั่งคุยกันมานั่งคุยกันก่อนต้นไม้ไผ่เพื่อนนั่งก่อน
นั่งเลยนั่งเลย
น้องอายุสิบเจ็ดเหมือนเหมือนต้นไม้เลยเหรอ
ใช่ครับ
มาคุยกันคุยกันตื่นเต้นมากไปเจอต้นน้องเพื่อนต้นไม้ที่นี่
นึกว่า ตอนแรกก็นึกว่าใคร
ใช่พี่ก็ตกใจจนพวกสมิงหรือเปล่า
ใช่ครับเออตอนนี้ ผมก็นึกว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะทุกคน
อ๋อคืออยู่หมู่บ้านเดียวกันมาก่อนแล้วก็แยกย้ายกันไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
มันมาเจอเขา
ชื่อน้องอะไรนะภาษากะเหรี่ยงนั่นน้องพวกอัวใช่ป่ะ น้องพวกอัวแต่ภาษาไทยนี่คือแบบว่าน้องดอกไม้
น้องพวกอ้ว ใช่ครับ
ดอกหรือว่าดอกไม้สีขาวอย่างนี้ใช่ไหม
ดอกไม้สีขาวนั่นแหละครับ
อ๋อทุกคนเขาใส่ผ้าถุงเขารู้เขาเขาเห็นเราอยู่นี่แน่เขาแอบมองแน่เลยต้นไม้ใช่ป่ะ
เขาก็เห็นเลยครับเขาก็เห็น
เขาหิวไหมเอามันให้เขากินหิวไหมมือมือกับวีมือ
แต่เว้ย
เขาบอกเขาหิวทุกคนต้นไม้เขาบอกเขาหิว
เขากินขนมไหมขนม
เออขนมก็มีให้เขากินเลย มันก็มีให้เขากินมันก็ได้ กินมันกินเปลือกกินเปลือกติดฟัน น้ำมันเป็นเชือกอ่าเล่นมุกให้น้องเขาฟัง
นี่อันนี้แกะให้เรียบร้อย
อ๋อเออกินแล้วเขาไม่ต้องแกะ อุ้ยอามือตะเวนหมีเอาเอาบัวพอป่ะเอาอะไร
อันจังบ่เดี๋ยวพี่เอ๋
หนูจ้างมาเดี๋ยวเจ๊เอาเนอะสมอนได้นะ
เนี่ย มันพูดเอ็นมูนฟาบะ
เออ เออ คือเขาพูดได้แต่กะเหรี่ยงมากกว่านะเขาพูดไทยไม่ได้เหมือนต้นไม้ต้นไม้แรกผมเจอพูดกะเหรี่ยงเหมือนกันนะ
เขาบอกว่า เขาบอกแม่เขาก็เขาบอกเขาก็เสียไปแล้วครับ
ฮะเสียไปแล้ว แล้วเขาอยู่ไงอ่ะเขาร้องไห้ร้องไห้
อันนี้รู้เหมือนกัน
มือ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 
เขา
มือโอซิปะแลแล้วมันจะเกิดนะโน้ตเหรอเหรอ โน้ตซิปะแล
ไม่รู้
เหรอเหรอ เขามาชีวิตป่าคนเดียวทุกคน
อยู่กันไหนไม่รู้
เขาของชีวิตรอดแบบต้นไม้อะไรบ้างมันอยู่คนเดียวจะปะต้นไม้ก็ต้องอยู่ได้จะปะล่ะ
เขาเป็นผู้หญิงครับ
เอาไงเดียวช่วยเหลือเขาไงเดียว
ต้นไม้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ครับกินทั้งหมดเลย เอาข้างล่างนะ หิวอีกไหมเราเวลา
แสดงว่ามีที่พักอยู่ในป่าต้นไม้
เออ
ทางมีไหม เรา ไปที่พักเขาไหมหรือว่าไงหรือว่าช่วยเหลือเขาไงหรือว่าพาเขาไปอยู่กับ หมู่บ้านไฟหมอกก่อน หรือว่าไง
ไม่เอาค่ะ
โอเค
เอา
เขาเขาหิวน้ำทุกคนเอ้า
เอาเนาะ
มึง
อืม ก็
ทุกคนครับ สงสารผมมากนะเขาไม่มีพ่อมีแม่แล้วอะอยู่ที่ลำพังในป่า แต่ผมอยากรู้ว่าเขาอยู่ได้ไงในป่าคนเดียว ต้องมีคนช่วยเหลือเขาไว้แน่เลย คนป่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวก คนเดินป่าหรือว่าเป็นพวกอะไร
โอ้โหอะไร โอ้โหเวลา 我这边来
น่าสงสารน้องเขามากเลย
嗯
เดี๋ยวเราขอคุยกับน้องเขาก่อนนะเพื่อเอาเขาเรียกว่าไง
我是当时啊，我把嗯嗯去
จะเอา ความจริงแล้วก็จะเอาเรื่องส่วนตัวน้องมาคุยเราไม่อยากถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี เห็นเดี๋ยวผมขออัปเดตครั้งกันว่าน้องเขาเป็นไงยังไงหรือว่าจะหาวิธีช่วยเหลือน้องเขายังไงนะ
เออที่จะ 我那个那个我都
คือเป็นเพื่อนต้นไม้เอาง่ายๆนะ
我么那个
แต่เป็นผู้หญิง
啊，我不多。
เราคุยกันมาได้พักหนึ่งเขายอมบอกแล้วว่า ถึงพ่อแม่เขาไม่อยู่แต่เขาอยู่กับใครนะคนต้นไม้
กับ คนป่าครับ
คนป่าดูแลเขาไว้เหรอ
ใช่
อ๋อแต่เราไม่เคยเจอเผ่านี้ใช่ไหม
คนป่า ไม่เคยเจอครับไม่รู้
แล้วเขาไปอยู่เขาไปอยู่คนป่านานหรือยัง หรือว่าช่วงที่แยกย้ายจากต้นไม้เหมือนกันตั้งแต่หมู่บ้านมีปัญหาใช่ไหมเจอแยกย้ายหมดเลยก็เป็นปีดิ ที่ถึงถึงต้นไม้อยู่พี่เป็นปีแล้วพี่ไปเจอต้นไม้อะ
โอ้เลยครับเจอนานอยู่
แสดงว่า
เป็น
ตั้งแต่หมู่บ้านของต้นไม้ที่เคยมีปัญหาเรื่องหมู่บ้านโดนแบบพวกอะไรบุกรุกใช่ป่ะแล้วก็ต้นไม้กับน้องดอกไม้เนี่ย ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปเลยนะครอบครัวคนนี้ก็ไปอีกทางครอบครัวของต้นไม้ก็มาอีกทาง จนมาเจอที่นี่เพราะว่า น้องคนนี้โดนคนป่าช่วยเหลือไว้คนป่า
ใช่ครับ
ให้พวกผ้าพวกอะไรใส่อันนี้เป็นผ้าเขาเองใช่ป่ะผ้าให้เขาติดมาจากตัวใช่ป่ะที่หนีมาจากหมู่บ้านใช่ไหม
น่าใช่แหละครับ
สงสารนะทุกคนสงสารนะแต่ว่าผมเองก็คงจะช่วยเหลือทุกคนไม่ได้จริงๆผมไม่สามารถจะนำไปอยู่ที่บ้านผมหรือไปอยู่ที่หมู่บ้านสายหมอก แบบที่ผมตั้งใจไม่ได้เพราะว่าทุกที่มีกฎมีเกณฑ์ ผมพาต้นไม้เข้าไปอยู่ได้เพราะว่าผมฝืนตัวเองเข้าไปนะฝืนพาน้องเข้าไปเพราะสงสารตอนนั้นสงสารน้องมากแต่ น้องดอกไม้นี้ผมไม่สามารถจะพาไปที่หมู่บ้านได้จริงๆ คงต้องให้เขาอยู่ที่ เผ่าคนป่าไปก่อนต้นไม้นะให้เขาอยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวเรามีโอกาส
มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ
มีโอกาสจะมาเยี่ยมเขาแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ เอาของมาให้เขากิน นะพ่ออ้วนนะ สียามพ่อโอ้ยอยู่เขาอ่ะบ่เหมยอ่ะ นะทุกคนนะก็ต้องเป็นตามนั้นผมไม่สามารถที่จะฝืนธรรมชาติได้จริงๆนะ
ใช่ครับ
เอางี้ผมขอปิดคลิปลาก่อนดีกว่าผม อยากนั่งคุยกับน้องเขาต่อแป๊บนึงแล้วน้องเขาบอกจะกลับละอีกไม่นาน ก็ฝาก พี เอฟ ซี นะผมเป็นกำลังใจให้เราสองคนทีให้น้องให้น้องดอกไม้ด้วยให้ผ่านช่วงวิกฤตเลวร้ายไปให้ได้ตอนนี้น้องกำลังเจอวิกฤตคือไม่มีพ่อแม่แล้ว เหมือนเป็นลูกกำพร้าเออง่ายเป็นแบบเด็กกำพร้าอย่างเงี้ยก็สงสารมาก
แต่แล้วก็ ให้เขาไปอยู่กับคนป่าได้นะ
อยู่คนป่าถือว่าเก่งเนาะน้องเก่งเนาะ คนป่าดูแลดีเพราะดูจากการดูแลตัวไม่ได้แห้งไม่ได้โทรมมากมายนะกินของดีอยู่นะ
ใช่ครับ
โอเคไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมต้นไม้ขอลาก่อนถือว่าผมไม่ไปกันต่อละขอนั่งคุยกับน้องดอกไม้ก่อนเพราะน้องจะเจอเพื่อนห่างกันเป็นปีนะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนไป
ใช่
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ